อ่าครับผม สวัสดีครับ เรามาอยู่กับที่ ไอ ดี นี้นะครับผม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ เรามาดูนะครับ จะได้อะไรบ้างนะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ อันนี้ปลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ดูฉายาก่อนนะครับ อ่ะ ติดท็อปร้อยโซนนะครับ ฉายาตามนี้นะครับ มีคอนเก้านะ แลมโบ้นะครับ ประมาณนี้นะครับ คิว เดส สี่จุดสาม เลยนะครับ ก็ไปดูที่ตัวละครนะครับ ขาดปลดไปสี่ตัวนะครับ ขาดสองตัวนะ อันนี้ยังไม่ปลด แล้วก็มันมีอีกตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอที่เป็นผู้หญิงอะ แต่มันไม่ขึ้นโชว์ในนี้ ก็จะได้ชุดนะครับ ประมาณนี้นะ เช็ดสุดแดงประมาณนี้นะครับ คอสเพย์อะไรเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ อันนี้รูปหมวก ไปไวนิดนึงนะครับ อยากเติม ยู ซี ทักแชทได้เลยนะครับ ติดต่อกลางนะ ถ้าแชทแล้วผมตอบช้าหรืออะไรให้โทรนะครับ ถ้าโทรแล้วจะไวมากครับ อ่ะ โชว์รูมวินเทจหน่อยนะรถ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูของ ของต่อแป๊บนึง กระเป๋า ดูที่ปืนนะ เอ อาร์ สี่สิบสาม ก็บอกนะครับ เอ เค ประมาณนี้ ไปไวนิดนึงนะ เดี๋ยวปืนอัพค่อยไปดู แน่นอนครับ เลเวลเจ็ด รถก็จะประมาณนี้ ล่ม เครื่องบิน อ่ะ ล่มเยอะอยู่ อ่ะ คู่หูก็มีไอตัว ตัวที่หน้าเมื่อกี้นะครับ อันนี้เต็มกับ ไอตัวเนี้ย อ่ะ แล้วก็ไปที่ตัวละครหน่อย ไอใบหน้าหน่อย ขาดแค่ซีซั่นสี่ซีซั่นเดียวนะครับ นอกนั้นเปิดครบแล้วนะ มีผมเปียแล้วนะ ใครหาอยู่ผมเปีย อ่ะ ประมาณนี้ เออไปดูเวิร์กช็อปหน่อย ห้องแลบ อ่ะ ปืน ปืน ปืนที่มีแล้วนะครับ ตามนี้เลย เวลหนึ่ง สี่ สาม ประมาณนี้ครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับ ทวิตเตอร์ ทวิตเตอร์ว่างนะครับ สะอาดนะครับ เฟซอยู่ที่ผมนะ เฟซอะ ผมถือไว้ ผมยกเลิกไป ตามนี้ อ่า ผมลืมอัดอะไรไหม กระเป๋าเหรอ กระเป๋าก็อัดไปแล้ว อ่ะ ประมาณนี้ เครื่องประดับ ปึ๊บ อยากได้เพิ่มเติมอะไร ทักแชทมานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมลืมอัดอะไรไหมนะ หนึ่งสามห้าร้อยนะครับ ขอบคุณที่ไว้ใจเช่นเคยครับ สวัสดีครับผม